10 ขั้นตอนทำพาสปอร์ตใน 10 นาทีแบบละเอียดสุดๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำพาสปอร์ตกันที่สำนักงานหนังสือเดินทางปทุมวัน ซึ่งอยู่ที่ชั้น 5 ของห้าง MBK ค่ะ มาถึงแล้วให้เดินตรงไปใช้เครื่องคีออสหรือเครื่องทำพาสปอร์ตอัตโนมัติเลยค่ะ ซึ่งเจ้าเครื่องคีออสเนี่ยมีอยู่แค่ 2 สาขานะคะ คือที่นี่แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ก็มีแค่บัตรประชาชนใบเดียว แต่ถ้ามีพาสปอร์ตเล่มเก่าก็ให้เอามาด้วยนะคะ จะมีพี่พนักงานคอยดูแลและช่วยตรวจสอบบัตรประชาชนและพาสปอร์ตของเราว่าถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นเสียบบัตรประชาชนเข้าไปในเครื่อง ข้อมูลของเราก็จะเด้งขึ้นมาเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ เสร็จแล้วเครื่องก็จะทำการถ่ายรูปเรา พอผ่านขั้นตอนถ่ายรูปก็ไปสแกนลายนิ้วมือค่ะ ถ้าสแกนไม่ผ่านก็จะขึ้นสีแดงๆอย่างนี้นะคะ ต้องสแกนใหม่ แต่ถ้าผ่านแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปกันเลย โดยตอนสแกนม่านตา แนะนำว่าอย่าใส่คอนแทคเลนส์สีมานะคะ เสร็จแล้วก็เซ็นลายเซ็น ซึ่งลายเซ็นนี้จะไปปรากฏอยู่บนหน้าแรกของพาสปอร์ตเราค่ะ พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราตรวจสอบข้อมูลและอ่านรายละเอียดเงื่อนไขการใช้พาสปอร์ต เสร็จปุ๊บก็จะมีสลิปปริ้นออกมา ให้เราหยิบสลิปอันนี้แล้วเดินไปจ่ายเงินเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าทำพาสปอร์ตแบบ 5 ปีจะราคา 1,000 บาท ส่วน 10 ปีจะราคา 1,500 บาทค่ะ จ่ายค่าพาสปอร์ตเสร็จก็ไปจ่ายค่าไปรษณีย์กันต่ออีก 40 บาทค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรากลับไปนอนรอพาสปอร์ตมาจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ เย้